โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับท่านกำลังรับชมช่องจูโฮมไม่นะครับผมสำหรับวันนี้จะพาทุกคนไปแจกโค้ดนะครับในเกม Black Clover M นะครับผมนะ ก็จริงๆแล้วเกมนี้ก็เปิดมานานแล้วนะครับจริงๆมันก็มีโค้ดแจกมาสักพักแล้วแหละแต่ว่าคนอาจจะไม่รู้ขั้นตอนไงเออ ก็เดี๋ยวผมจะไปสอนแล้วว่าขั้นตอนเนี่ยมันทำยังไงบ้างทุกคนนะจะได้รู้กันนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย let's go ทุกคน โอเคครับในส่วนขั้นตอนแรกนะครับคือเราต้อง copy ตรงเอ่อโค้ด ไอ ดี ก่อนนะครับทุกคนนะ แล้วทีนี้ก็เดี๋ยวเราให้ทุกคนนะไปที่ตัวโทรโข่งนะครับจะได้ไปกดหาตัวที่กรอกโค้ดนะครับ แล้วก็หาคำว่ารหัสแรกรับนะครับแล้วกดเข้าไปเลยนะครับ ตรงนี้ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยได้นะทุกคนนะจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับโอเคไปเดี๋ยวผมกรอก ข้างบนนี้ก็เป็นกรอก ไอ ดี ที่เรา copy มาให้เรา copy วางเลยนะครับส่วนโค้ดก็เดี๋ยวผมจะแปะไว้ให้ตรงนี้แล้วกันนะทุกคนนะแปะตรงหน้าจอเห็นไหมอ่ะทีนี้ก็จะได้กรอกโค้ดตามที่เราต้องการนะครับก็จะมีของรางวัลแจกพอสมควร นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องจูโฮมเมนนะครับเพื่อเป็นความรู้และกำลังใจกับทุกๆคนที่เริ่มเล่นใหม่ด้วยกันนะครับ อ่ะ พอกดเสร็จแล้วกดยืนยันไปปุ๊บทีนี้ก็ไปที่กล่องจดหมายก็จะมีของแจกแล้วก็สามารถกดรับได้เลยนะครับถ้ารับที่ทั้งหมดทั้งหมดไม่ได้ก็รับทีละอันนะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูแล้วกันนะครับแล้วก็เราเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อน บาย